สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับห้องรกๆโง่ๆนะครับผมกับโทรศัพท์ ที่ถ่ายภาพได้โง่ๆนะครับผมก็ 2-3 วันนี้คือนั่งแบบว่าหนักมากนะไม่รู้จะทำคลิปอะไร นะครับนั่งหนักมาก3วันแล้ว 3 วันแล้วครับที่ไม่ลงคลิปมานะครับผมก็คือจะมา stream ก็ไม่ได้ stream ไม่รู้จะมา stream อะไรก็ถ้า stream ก็นั่งเล่นเดิมๆพูดคุยไปเรื่อยก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะมันมีอยู่แค่นั้นน่ะนะครับผม ส่วนจะ stream เกมอื่นก็ไม่ได้ stream สักทีนะครับมัวแต่นั่ง เล่นเกมเศรษฐีแล้วก็ฟังเพลงดู stream คนนู้นคนนี้แล้วก็นอนออกกำลังกายกินข้าวทำกับข้าวแค่เนี้ย วันๆอยู่แค่เนี้ย แบบ ไม่มีไอเดียจะทำเลยนะครับไม่มีไอเดียจะทำเกมอะไรเลยนะครับไม่ใช่แค่ Poke Saga นะ ทุกเกมอะ คือคิดอะไรไม่ออกเลยตอนนี้นะครับผมไม่รู้จะต้องทำยังไงให้สมองแล่นดี <laughs> นะครับ คือตอนนี้ Poke Saga มันอัพ patch แล้วใช่ไหมแต่ว่า มันไม่ได้มีผลอะไรกับผมนะเพราะว่าผมไม่มีนกวายนะครับส่วนเรื่องอื่นที่มันแก้ไขผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันแก้ไขอะไรบ้างนะครับผมรู้แค่ว่านกวายร่างในสนั้นเนี่ยมันได้รับการแก้ไขแล้วแต่ก็ช่างมันเถอะนะครับเพราะว่าผมไม่ได้คิดจะทำ ร่างนั้นอยู่แล้วน่าจะไม่ได้หรอกนะครับผมคิดว่าจะทำแค่ร่าง master นะครับสำหรับ ID หลักแล้วก็ ID โซนะครับผมตอนนี้เก็บหนังสือเกือบครบแล้วนะครับผมก็คิดว่า ซื้อแผ่นป้ายเสร็จก็ครบเลยนะครับผมแล้วก็รอทำทาโปฟินี่ร่าง master นะครับ คือ ไม่มีไอเดียทำจริงนะอุ้ยพอลมเข้าวะ นะครับไม่มีไอเดียทำอะไรเลยนะครับในตอนนี้นะครับผมแบบนั่งเปื่อยอยู่หน้าคอม แบบไร้จุดหมายมากจะ stream ก็ไม่รู้จะ stream อะไร คือถ้า stream ก็มีคนดูมาดูแหละมีคนดูมาคุยอยู่แล้วผมก็รู้ว่าคนดูอยากจะให้ stream แต่ว่า มันน่าเบื่อตอนนี้นะครับผมรอจับโปเกมอนอยู่แต่ว่าบัตรจับผมก็ยังไม่มีเลยแล้ววงล้อมันหายไปเลยนะคือเอาวงล้อออกมันก็ไม่บอกเราไง แทนที่จะบอกหน่อยนะ ทางเกมได้เอาวงล้อฟักทองวงล้อหนังสือหรือวงล้อบัตรจับออกเลยนะอะไรเงี้ยไม่บอกอะไรเลยใครก็จะไปตรัสรู้เองวะ จริงไหม ไอช่องนี้ก็ไม่มีอะไรจะทำด้วยถ้าไม่มีจับโปเกมอนน่ะ นะครับนั่งเหงาเลย อยู่ในห้องโง่ๆคนเดียว ปึ๊บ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 ก <laughs> ล่อง figure นะครับทำอะไรดีทำคลิปอะไรดีคือจริงๆก็มีเกมหลายเกมที่อยู่ที่หน้าจอนะเกมก็มีนะครับแล้วก็ใน Steam อีกเขาเรียกว่าอะไรวะในโปรแกรม Steam มันมีเกมอีกแต่ว่าก็ยังไม่ได้ ดาวน์โหลดมานะครับแล้วก็เกมก็ยังมีใน LD Player อีกนะครับผมอันนี้คือเกมที่มีที่อยู่หน้าจอนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> เกมโคตรเยอะแต่ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับผม ก็นั่งเปื่อยมา 3-4 วันแล้วนะครับผมที่จริงคิดว่าจะ stream เกมเศรษฐีแต่ว่าเงินหมด <laughs> เล่นจนเจ๊งเงินหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันคือผมอยากทำคลิปเกี่ยวกับการออกไปเที่ยวบ้างว่ะแต่ว่า กูไม่มีกล้องไงมีในกล้องมือถืออากาศนะครับแล้วก็ ไม่กล้าด้วยรู้สึกไม่กล้า นะครับสิ้นเดือนคลิปก็จะน้อยๆหน่อยเนาะนะครับผมไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวคิดออกเดี๋ยวจะทำนะครับแต่ก็มีคิดออกบ้างแล้วว่าจะทำอะไรแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำสักทีนะครับผมคลิปนี้มานั่งบ่นสั้นๆนะครับ <laughs> โอเคไปแล้วนะครับผมช่วงนี้ฝนกำลังมานะครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับบ๊ายบาย